สวัสดีครับเพื่อนๆ มา ทักทายกันตอนเช้าๆครับเพื่อนๆมีเวลาก็ มาออกกำลังกายครับเพื่อนๆร่างกายจะได้แข็งแรง ถ้าผมเล่นโทรศัพท์แล้วก็แสดงว่าผม ผมพอแล้วครับเพื่อน มาก็ได้ ชั่วโมงครึ่งแล้ว เล่นโทรศัพท์ก็คือหมดแรง วันละนิดวันละหน่อยครับ วันนี้ผมมา ผมก็ซิทอัพเล่นหน้าท้องครับ ท้องล่างท้องกลางท้องบนครับเพื่อนๆ หน้าท้องจะได้สวยๆครับ พุงไม่เอาไขมันไม่เอาครับเพื่อนๆ เอาแต่ซิกแพคครับเออ บ๊ายบาย